เลย
กดไล่ผมกดท้ายแล้ว ครับก็มาช่วย
ช่วยตาชาญนะครับ
ช่วยตาชาญนะครับไปตามหมา
ตามหาน้อง
เจอแล้วครับสาวปาน
ขนุนแล้วก็มะขามเจอแล้วก็ตอนนี้ก็ช่วยเอาข้าวขึ้นรถ
ครับผม
ช่วยนาแตนะครับช่วยนาแต
แต่สีข้าว
ครับ
สีเขาจีแต่เสาฮอนเอาไปส่งแล้วประมาณ
เขาเปลือก โอ้เขาเปลือก
เกือบร้อยกระสอบไอ้100 กิโล แต่ว่า พักกันไม่ก็เลยสิมาแก้เขาไปตาก
จะแก้เขาไปตากวันนี้
อ้าวโอ้ย่านย่านย่าน
เห็นข้าวเปลือกเอาไปสีลงสีใช่ไหมตา นะ ข้าวเปลือกเอาไปสีลงสีใช่ไหม
สีแล้วไม้เอาไปตากก่อนตัวนี้ไปตากก่อน
อ๋อตากก่อนเหรอโอ้
เอาไปตากก่อนแล้วก็ค่อย ให้มันแห้งจะเอามาสี
อ๋อเดี๋ยวนี่เอาไปตาก แล้วดูดน้ำอะไรตาชาญ
ฮะ
ดูดน้ำเหรอที่นู่นอ่ะ
เอารถเกี่ยวข้าว
อ๋อเขาไม่เกี่ยวข้าวเหรอ
รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวนะครับ โอ้โหคนหนุ่มยกได้ตาชาญยกโอ้ที่ไปเมื่อกี้ เกือบไม่รอดเลย
โอ้นอน
โอ้20 กระสอบ20 กระสอบขนาดว่า
กำลังแรงเรา
ไม่ได้เดินไกลขนาดนี้นะ
อายุมากกำลังแรง
ใช่ใช่อายุมากแล้วนะครับอายุมากแล้วก็เลยมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อย นะครับ โอ้ถ้าหางหนุ่มเหมือนวีออสเนี่ยก็ยังสบายสบายอยู่นะครับ
ช่วงอายุน้อยๆเราต้องทำงานนะ
<laughs> ใช่ใช่
ต้องออกกำลังกายทำงานหนักๆหน่อย อายุมากแล้วมันก็ทำไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วต้องอาศัยลูกหลานนี่แหละช่วยนะครับ
แล้วตาได้มี ไห้ มีบาง เขาเรียกให้บ่
ฮะ
บางให้ได้เกี่ยวบ่
บ่
มีแต่ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องเกี่ยวเบิดเลย
เกี่ยว
ใส่เครื่องเกี่ยวเบิดเลย ใส่เครื่องเกี่ยวเบิดเลย
แค่นี้มั้งแค่นี้ใช่ไหมตา
ฮะ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้วก็จะไปเอาตรงโน้นจะถอยรถลงไปตรงโน้นอีก
ตรงนู้นอีก อ๋อเดี๋ยวต้องจับ ตรงนี้ดี
นาแต่จะไปเอาตรงโน้นไหมหรือนาแต่จะไปเอาเองตรงโน้น ตรงโน้นจะให้วีออสช่วยไหม ช่วยก็ต้องขับรถออกไป ขับรถออกไปเดี๋ยวไปช่วยกันสองคน ขับรถออกไปช่วยกันสองคนนะครับ
เดี๋ยวไปขนข้าวต่อครับผม เราก็ไปขนข้าวต่อนะครับ <coughs> ข้าวเหลือ ไปต่อป่ะ ไป
ไปไหน
เอาข้าว
อ๋อ อันนี้ไปส่ง อ้าว ยางแตก บอกเอาไป
เราก็เอาข้าว
เอาข้าวไปตาก
ไปตาก
อ๋อ
ครับยาอาชิไปมา เราก็ไปเอาข้าวไปตากนะครับ2 4 6บรรยากาศบ้านตาชาญนะสวนบ้านตาชาญนะ สวนไร่นา ไปได้ไปเจอเนาะขนุนกับมะขามนะอยู่ตรง เถียงนาแถวไอ้สวนยางของ น้าต่ายฮะ กระท่อมของน้าต่าย อันนี้งัวครับที่ปล่อยงัวมากินหญ้า โอ้บ้าน น้าแต่นะฮะสีแดงๆนะ โอ้ขนุน มะละกอสีเหลือง เราก็ลงก่อน ไปเลย อ๋อโอ้ย ครับ
ครับต้องเอารถน้าแต่ใส่นะครับ พอดีมี ยูทูบเบอร์นะครับมีลูกหลานวีออสนะครับมาช่วยนะครับช่วยเอาข้าวขึ้นรถ เอาข้าวขึ้นรถนะครับ
เอียง เอียง เดี๋ยวนะ ต้องเติมน้ำ เลย
เดี๋ยวแต่ขึ้นไปจัดแต่ นะแต่ขึ้นไปจัด แต่ขึ้นไปจัดเรียงๆแต่
รอแป๊บนึงพ่อ
ตาไปตากที่ลานไหนเนี่ยตา
ตาตากที่โรงเรียน
โรงเรียนเหรออ๋อร้านโรงเรียน
ใช่ ตากที่โรงเรียน
โอ้ไปหาหมามาซอยเลยปึ๊บ ขนเขาซอยอีกกว่านี้
เป็นยังครับ
นี่ยังเลี้ยงเพิ่นนอกนี่เนาะ
มียังซอยก็บอกนะครับเป็นยังครับ
โอ้ย นั่นใจก็เพิ่งสีข้าวเสร็จนะครับ เขาทำไปแล้ว ไม่ได้ละ
มา
ได้ไง
พอทายหายมา
เออ
พอจะตั้งไว้มา
ห่างกันไปแนวเดียวนี่เนาะ
ตั้งกล้องไว้ก็ได้ของผมนะตา
ไม่ตาจะถ่ายให้มา
ตั้งกล้องไว้
สำคัญคือง้อของ
มาพี่ยศตาถ่ายให้ไปเลย ตาเห็นแล้วของตา
เดี๋ยวคืนอีกสอบไปก็เดินหน้าจักหน่อยเนาะ
มาแต่มา
แล้วเดินไหนแป๊บเดียว แป๊บเดียว
เดินหน้ากัน โอ้ครับก็ได้กำลังแล้วครับสุดยอด
<laughs>
ออกกำลังกาย
มีอะไรก็เรียกได้ครับพี่วอส
ไอ้
ครับ
ฮะ
สีเขาที่จะเศร้าอยู่
ยังมาเศร้าเลยสีเขา
โอ้ย ว่าสิพ่อน200 กว่ากิโล
ของ
สีข้าวให้ป้าแตนเอาไปซอยน้ำท่วม
อ๋อสีเขา
เพิ่นนั่นที่แล้วมันจะไปขายเขาบ่เนี่ยเพิ่นเลยปะถือโคตรก็เลยเพิ่นได้ซื้อ
เลยซื้
ซอย
อซอยเราไปกรอก
เอาไปกรอก
อ๋อกำลังกรอกกันอยู่
ก็มีคนเอาข้าวมาซอย หลายร้อยถุงอยู่ได้อยู่ห่าน
อ๋อ
ถุงละกิโลกิโลมื้อนี้นะ
จะมี FC เขาซอยอยู่
แม่ FC เขาเจ้ามาซอย
ซื้อ ของไปซอยทำบุญ
โดยเฮา บ่ต้องอัน
บุญบริจาค
บ่ต้องกรอกถุง เฮาบ่ต้องกรอกถุง
ซื้อเป็นแพ็คมาเลยตาแพ็คน้อยๆเนี่ย
แม่นแม่นแม่น กับมื้อแลงก็สิเป็นพวกมาม่าพวกหยัง อันซอยกันเฮ็ด
นี่นาตายก็ไปเอามั้งเอา
เอา
แม่น
ที่ร้านค้าเหรอพวกของ
เดี๋ยวอันจักหน่อยสิบ่ได้มาขุดจีปมจีรอเดี๋ยว หลายหลาย
ไม่ไปอันซอยสะก้อนไป
พอแล้วพอแล้ว
จัดสะก้อน
โอ้มีจีโปมหลายอยู่บ่
เออ เอาเดี๋ยวไปยกเขาซอยเพิ่นก่อนเด้อ ลง รถไถจะสร้างให้ยางแตกสิไปถ่ายเบิ่งเด้อยังว่าบ่แม่นยางแตกลูกปืนแตก ไปนึกว่าเจ้าคือทายใหญ่แท้มาจอดรถอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม ไปเอา
จับมัน
อยู่รถไถอันเศร้าสอบ เอาไปเทียบเทียบ
ตาม
มี20 สอบ
อยู่รถไถอยู่ทางมาพู
อ๋อเป็นหยังมันนั่นสิเขาคอกบ่ ห้องแฮวสิ
มันห้องซื้อผูมันเฮ็ดหยัง เออสิผูมันเฮ็ดหยัง
บ่ต้องปิดแล้วมั้งไก่บ่
ปิดโลด เถียงพุ่นล่ะเถียงหลังพุ่นล่ะ
เตียงคุณบ่ ไปเล่า
Vios Channel